สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มีคนถามพี่น้อง มีเขาเจ้ามาถามว่า เขาเห็นเฮ็ดคลิปเรียวลงหลายๆ เฮ็ดลงวุ่นๆ อยู่ เดี๋ยวนี้เขาบ่เห็นเฮ็ดลงบ่นะ บ่เฮ็ด เซาเฮ็ดแล้วบ่วะนะ โอ้ย เฮ็ดเซาเฮ็ดแน่เนาะ คนฮู้จักหมดหมู่บ้านแล้วเนาะ ว่าเฮ็ดคลิปเรียวเนาะ ว่าเฮ็ดคลิปเรียว สมัครคลิปเรียว ว่าสมัครงานกับพ่อใหญ่มาร์คเนาะ เป็นครีเอเตอร์พ่อใหญ่มาร์คแล้วเนาะ เป็นพนักงานพ่อใหญ่มาร์คเรียบร้อยแล้วเนาะ สิเซาเฮ็ดจั่งใดพี่น้องเนาะ โอ้ย ที่หายไปบ่แม่นพี่น้อง ที่หายไปน่ะ เป็นไข้หวัดใหญ่พี่น้อง เป็นไข้หวัดใหญ่ 3 มื้อ 3 คืนเลยพี่น้อง โอ้ย ทรมานขนาดเลย เจ็บเนื้อเจ็บตัว ปวดตามเนื้อปวดตามร่างกาย โอ้ย ซอยสิรอด หายากิน โอ้ย เว้ามาเรื่องพวกนี้เนาะ พี่น้องเนาะ อโรคยา อโรคยาปรมาลาภา ว่านะ เขาเจ้าว่าเนาะ ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ แม่นอีหลี <laughs> เชื่อเขาเจ้าหลาย แต่ว่าไอ้เรื่องเลิกเฮ็ดคลิปเรียวน่ะ ฝันไปเถอะ <laughs> ให้ตายซะก่อนเด้อ เดี๋ยวสิเลิกเองดอก คันยังมีลมหายใจอยู่อะ หยุดแต่เฮ็ด <laughs> หยุดเพื่อตั้งหลัก บางทีร่างกายบ่สมประกอบก็หยุดตั้งหลัก แต่เฮ็ด ใจเฮ็ด ใจสู้พี่น้อง สู้ต่อไปครับพี่น้อง ดันกันต่อไปเรื่อยๆ พี่น้อง ซอยดันเองเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆ ครับผม